สวัสดีครับวันนี้นะครับเราพามาดูถ่านไม้ฮวงหัวลี่นะครับท่านผู้ชมนี่เลย ถ่านจากไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะนี่คือจากการตัดแต่งกิ่งท่านผู้ชมดูความแกร่งนะครับดู โดนแสงนะฮะเห็นไหม ความแกร่งนี่แกร่งนะฮะนี่สุดยอดเลยท่านผู้ชมเป็นเรื่องใหม่ที่ผมเพิ่งจะรู้นะฮะว่าไม้ฮวงหัวลี่นี่สามารถทำถ่านได้นะครับและคุณภาพดีด้วยท่านผู้ชมดูเห็นไหมเนี่ยเป็นกระสอบเลยนะ แล้วด้านข้างนี่ก็คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับตัวนี้เลยที่ตัดแต่งกิ่งท่านผู้ชมและกิ่งก็เป็นประมาณนี้ไม้เป็นกิ่งไม้ที่เราแต่งนะครับทำไมต้องแต่งก่อนอื่นแนะนำก่อนคุณสุทัศน์ครับตรงนี้เป็นสวนที่อำเภอไหนฮะ
อำเภอเก้าเลี้ยวครับ
อำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
วันนี้เรามาเยี่ยมเกษตรกรที่นครสวรรค์นะครับเขาปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับบนแปลงปลูกมะลิ
มะลิครับ
นะท่านผู้ชมด้านหลังนี่คือแปลงมะลิทั้งหมดนะครับ10 กว่าไร่ทำมะลิอย่างเดียวเลย
อย่างเดียว
เป็นมะลิอย่างเดียวแต่ว่า
ครับ
มีคนแนะนำให้เอาไม้ฮวงหัวลี่มาปลูก
ครับ
ครับพอปลูกไปแล้วไม้ฮวงหัวลี่นะครับท่านผู้ชมนี่3 ปีเนี่ย3 ปีได้ขนาดนี้ถือว่าโตแล้วเพราะว่าไม่เคยขาดน้ำไม่เคยขาดปุ๋ยเลย
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่าเราต้องดูแลไอ้
มะลิตลอดเวลา
มะลิ เราต้องปลูกมะลิแล้วดูแลมะลิเพราะฉะนั้นเราให้ปุ๋ยให้น้ำมะลิไปเนี่ยไอ้ตัวนี้ได้เลย
ครับ ได้เลยครับ
เขาก็เลยเจริญเติบโตเร็วคราวนี้เจริญเติบโตเร็วกิ่งมันเยอะเกิน
ครับ
กิ่งเยอะเกินก็เลยจำเป็นจะต้องตัดแต่งกิ่ง
ครับ
พอตัดแต่งกิ่งท่านผู้ชมตัดแต่งกิ่งออกมาแบบนี้เมื่อก่อนขนทิ้ง
เมื่อก่อนขนทิ้งแรกๆขนทิ้ง
แรกๆขนทิ้งใครอยากได้มาเอาไปเลย
ครับ
ให้เลยนะครับท่านผู้ชมแต่หลังๆมานะครับหลังๆมาเพิ่งจะรู้ว่าไม้พยุงเนี่ยไปทำถ่านได้ดีมากคุณภาพดีถามว่าไฟแรงดีไหม
แรงครับ
แรงมาก
ครับ
เผาเนี่ยนานไหม
ก็คืนเดียวครับ
คืนเดียวเรียบร้อยเลยท่านผู้ชมอุ้ยดูคุณภาพท่านผู้ชมดูไม้
คืนเดียว
เนี่ยใช่ทั้งหมดเลยเนี่ย คุณภาพดีด้วย มันเป็นไม้พยุงนะท่านผู้ชมเนี่ยดูเอาดูความวาวนะครับความวาวนี่คือมันบ่งบอกได้ว่าคุณภาพมันดีอะดูมันวาว วิบวับวิบวับเลยท่านผู้ชมนี่เห็นไหมทำหมูย่างหมูปิ้งนี่ ไม่ใช่ว่าหมูยังไม่สุกนะ
โอ้ แรงแน่นอน
หมูยังไม่สุกเป็นขี้เถ้าแล้วไม่มีนะ
แรงแน่นอน
ไอ้ตัวนี้ แรงแน่นอน
แน่นอน
แรงนานด้วย
ครับ
แสดงว่าไม้ตระกูลพวกนี้นะครับท่านผู้ชม
แล้วไม่ค่อยมีควันด้วย
ไม่ค่อยมีควันอีก
เออ
อ้าวนี่เป็นเรื่องใหม่ท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชม ใครที่แต่งกิ่งไม้ฮวงหัวลี่แต่งกิ่งพยุงปลูกเป็นพันๆต้นอ่ะ
ครับ
จริงคนปลูกจริงๆนี่ปลูกเป็นพันปลูกเป็นหมื่นต้น
ขายได้
ขายได้ ขายได้อย่างนี้ท่านผู้ชมโอ้โหหนักนะครับ ไม่ใช่เบาๆเดี๋ยวเรามาดู การเผาเขาเผากันยังไงครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะฮะ วันนี้เราจะขออนุญาตขอคุณสุทัศน์ไปหนึ่งกระสอบ ขอคุณสุทัศน์ไปหนึ่งกระสอบเพราะว่า เอาไปศึกษานะครับผมจะไปวิจัยท่านผู้ชมวิจัยว่าเขาทำยังไงอันนี้เป็นยังไงครับเขาทำกันยังไง
ครับ อันนี้เริ่มเอาไม้เลียงครับเลียง
เอา ก็ตัดมาอย่างนั้นก่อน
ครับเป็นท่อน
ต้องรอให้มันแห้งก่อนไหมครับ
มันหมาดครับ
อ๋อมันหมาดหมายความว่าไม่ต้องรอแห้งมากเอาตัดแต่งลงมาทิ้งไว้
ครับ ครับ
2-3 วัน
ครับมันหมาดแล้วก็จะหั่นเป็นท่อนอย่างนี้
หั่นเป็นท่อนอย่างนี้ก็มาลงได้เลย
ครับเสียบลงไป
เล็กๆใหญ่ๆท่านผู้ชมเล็กๆใหญ่ๆลงได้หมดนะครับลงไปถังนี้แล้วถังอย่างเงี้ยคุณสุทัศน์ถังตัวเนี้ยซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ 600 บาทครับ
600 บาทมันมีแบบนี้เลย
ครบเลยครับ
อ๋อเขาให้มาแบบนี้เลย
ครับ
อันนี้ทำไงครับอันนี้เป็นล็อกคลิปล็อก
คลิปล็อกหูนี่ครับ
อ๋อเขาจะล็อกหู
ครับ
วิธีการก็คือจุดไฟ
จุดไฟแล้วก็พอควันจุดไฟแล้วพอควันดับหมดแล้วก็เอาตัวเนี้ยมาปิด
อ๋อก็เอาตัวนี้มาปิดแบบว่าปิดไม่ให้มีอากาศเข้า
ครับ ครับไว้หนึ่งคืน
ไว้หนึ่งคืน มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับหนึ่งคืนก็หนึ่งคืนแล้วก็ใส่กระสอบแบบนี้เช้าใส่ได้เลย
คุณสุทัศน์ โอ้โหเช้าเก็บมาใส่ร้อนไหมฮะตอนเช้า
ก็อุ่นๆแล้วครับมัน มอดหมดแล้ว
อุ่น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 ท่านผู้ชมดูนี่ของแท้ของเราเลย ภูมิใจนำเสนอนะครับโอ้โหถ่านไม้ฮวงหัวลี่
หนึ่งคืนเท่านั้น
อุ้ยไม่น่าเชื่ออันนี้ใช้ในสวนเราได้เลยแล้วพอตัดแล้วปุ๊บ กี่เดือนมันออกมาอีกตัดได้อีก
ก็ที่นี่น้ำมันสมบูรณ์อะ2 เดือน 3 เดือนเราก็ได้ใหม่อ่ะ
2-3 เดือนตัดมาอีกแล้วนะครับไม้ฮวงหัวลี่เห็นไหมนะนั่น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 เขาตัดนะครับตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกท่านผู้ชม ตรงนี้คุณสุทัศน์ถ้ามีใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มีใครสนใจเนี่ยขอเบอร์โทรคุณสุทัศน์ได้ไหม
ใช่ครับ 089-644-1720
การทำถ่านจากไม้ฮวงหัวลี่
ครับ
นะครับจากกิ่งไม้ฮวงหัวลี่สวนใดที่ปลูก500ต้น1,000ต้นท่านผู้ชมจากนี้ต่อไปท่านไม่ได้ตัดกิ่งแล้วไปทิ้งนะฮะเสียดายของนะฮะสามารถที่จะมาทำแบบนี้ได้และขายได้ด้วยกระสอบหนึ่งทุกวันนี้มันไม่200-300แล้วหรอแพงนะท่านผู้ชม
ครับ 300 กว่า
กระสอบแค่นี้ กระสอบประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
250 ถึง 300ครับ
ประมาณ200-300 250 ถึง 300ท่านผู้ชมเนี่ยกระสอบเนี่ย250 ถึง 300อ้าวมันก็ได้ของฟรีง่ายๆในสวนเรา
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรท่านผู้ชมเพราะตัดแต่งอยู่แล้วแล้วพอตัดแต่งข้างบนเนี่ยข้างล่างเนี่ยผลกระทบต่อการเจริญเติบโตมีไหมฮะ
ไม่มีครับ
มันก็โตเหมือนเดิม
โตไวก็เดิมอีก
โตไวกว่าเดิมอีกเพราะมันต้องแตกใหม่
<laughs> ครับ ครับ
นะโอเคท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับแล้วเป็นเรื่องที่ดีมากด้วยเนี่ย300 บาทนี่ไม่แพงนะ300 บาทท่านผู้ชมนี่
ครับ
เวลาเราไปซื้อมา ถุง20 บาท30 บาทนี่เล็กนิดเดียว
ครับนิดเดียว
นะ 20-30 บาทท่านผู้ชมอันนี้300แล้วทำได้อีกแบบเยอะแยะเห็นไหมเป็นกองเป็นกองเลยเนี่ยแต่งทั้งสวนโอ้โหท่านผู้ชมคุณสุทัศน์ปลูกไป ประมาณ 400-500 ต้น
ครับ
นะ 400-500 ต้นก็มูลค่าประมาณ 4-5 ล้านบาทท่านผู้ชมใน10 ปีนะครับ 4-5 ล้านบาทถามว่าโตขนาดไหนนะครับเนี่ย3 ปีก็โตนะ เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ประมาณ4 นิ้วแล้วเมื่อกี้ผมดูเจาะแล้วด้วยเมื่อกี้เจาะคุณสุทัศน์เห็นมันมีแก่นท่านผู้ชมมันมีแก่นเรียบร้อยนะครับภายในระยะเวลาแค่3 ปีนี่เข้าแก่นแล้วที่อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ฝากไว้ด้วยนะครับไอ้ตัวนี้นะครับฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยอันนี้เป็นเรื่องใหม่อยากให้เกษตรกรทั้งประเทศไทยเนี่ยรู้ว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ไม้แพงนะทำถ่านก็ได้ท่านผู้ชมทำถ่านก็ได้ระหว่างนี้เอากิ่งมาทำถ่านนะครับโดยไม่ต้องไปตัดไม้จากธรรมชาติที่ไหนนะมันเป็นเรื่องดีมันใช้ได้ทุกส่วนจริงใบมันเป็นปุ๋ยดีไหมฮะ
ครับดีครับงามด้วยครับ
ดีมากท่านผู้ชมใบเนี่ยนะมีไนโตรเจนสูงนะครับใบของเขานี่ก็ทำถ่านได้ แทบจะทำได้ทุกส่วนนะ
ครับ
ในจีนนี่เขาเอายอดเนี่ยเขาเด็ดยอดนะครับไปทำชาซึ่งเป็นชาที่แพงมากเขาเรียก black tea ชาดำนะฮะชาดำเนี่ยราคาแพงมากท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณสุทัศน์นะครับ
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมนะครับเรื่องใหม่ๆดีๆจากก้าวเลี้ยวนครสวรรค์สวัสดีครับ